สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตรุ่น iPad 9.7 นะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็นโปรนะครับยังเป็นจอแยกอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนแบตกันเลยครับอันนี้ลูกค้าแจ้งว่าแบตหมดเร็วนะครับเนื่องจากใช้งานก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม กันเลยครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นแบตเดิมนะครับที่แกะออกมานะครับผม ในส่วนนี้จะเป็นแบตใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่แบตกันเลยครับผม โอเคครับก็เปลี่ยนแบตกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ อันนี้น่าจะใช้งานได้ยาวๆปกตินะครับผม โอเคชาร์จเข้าปกตินะครับ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าอยากติดต่องานซ่อมนะครับเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ iPhone iPad MacBook นะครับก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้นะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผม โอเคครับ Macup Studio ขอบคุณมากนะครับผม